โอ้โหอันนี้มันคุณตำรวจเวอร์ชันหน้าโหดกว่าเดิมว่ะมีใส่แว่นด้วยแล้วมันตาเดียวด้วยนะ ฟันอย่างแหลมเลย นะเอาง่ายเหรอผู้เชี่ยวชาญนี่เอาเอาง่ายดีกว่าเดี๋ยวแม่งผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวกูได้ กูได้เล่นใหม่หลายครั้งโอ้ยกูเปลี่ยนไปเยอะเนี่ยมีการดันด้วยดันชีสออก อ๋อเราต้องดันดันชีสออกก่อนใช่ไหมโอเคไป ไปกัน เราออกจากที่นี่กันเถอะ ง่ายดีเนี่ยง่ายเดียวเรื่องเอาเรื่อง กดกดกดซีโอเคเรียบร้อยครับ เรากดแล้วประตูมันจะเปิดใช่ปะ เราสวิตช์เราเราต้องกดสวิตช์ แล้วก็วิ่ง ไม่วิ่งเลย โอ้โหวิ่งโคตรช้าแต่ว่าไอ้โง่นี่ก็ตามไม่ทันอยู่ดี เกียร์กระโดดขึ้นไป ตามกูไม่ทันหรอกมึงอะ ยืนโง่ๆไปอยู่ตรงนั้นซะ เกียร์ แต่ โอ้ มีมีชีสด้วย กินอย่างเหม็น ห้องห้องอะไรวะไปไม่ได้วะ โอเคไปแล้วล่ะโอ้โหมีรูปปั้นด้วยนะ โคตรใหญ่ เอาไอ้แค่ตกลงไปตาย What the fuck What I do you mean โอเคก็ไม่ไปฮะโอเคเราไปได้แล้วผ่านอย่างง่ายดายโคตรง่ายเอาจริง หนีง่ายมากง่ายง่ายมากเลยฮะคุณผู้ชม ไม่รู้มันจะง่ายไปไหน ง่ายจัด โอ้โหด่านเดิมๆง่าย ง่ายเกิน หลับตายังเล่นได้เนี่ยเอาจริง หลับตายังผ่านอ่ะ โอเค โอเคง่ายง่ายอยู่ ไม่ยาก เป็นด่านที่ฝึกสมาธิได้ดีนะ โอเคโอ้ยแย่ ตาย โอเคโอเคโอเคโดดลงฮะโดดลงแล้วก็ ไปครับโอ้ยเย่แล้วก็ด่านนี้ ด่านนี้มันต้องลงข้างล่างใช่ไหมโอ้มีเลเซอร์ว่ะแล้วมี Roblox ของมา What the fuck <laughs> เลเซอร์คนไอ้ เลเซอร์คนเล็กเลยอุ้ยอุ้ยเกือบโดนเกือบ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 ไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบเกือบเกือบโอเคผ่านไม่ได้แล้ว ผ่านไปได้ยังไงวะเนี่ยกูเนี่ย งง เอ้ยมีสามตำรวจด้วยว่ะ อันนี้คือเราต้องทำอะไร อ๋อเราต้องให้สีแดงอันนี้เป่าปะ มันมี puzzle ด้วยว่ะ เอายังไงดีวะ puzzle เอามันบอกว่า อ๋อเอาสีม่วงอยู่ตรงกลางโอเค เอาสีแดงแล้วก็เอาสีม่วง อ่ะ แดงล้วน เอาผ่าเฉยเลยแม่งกดมั่ว โอ้โหเชฟเชฟดูเชฟ ดูเชฟสิครับผมดูเชฟโคตรน่ากลัวเลย น่ากลัวจังวะ <laughs> เดี๋ยวว่าเราก็สามารถหนีมาได้อย่างปลอดภัยเหมือนเดิม เอา โอ้ แบบนี้นี่เป็นแมปใหม่ใช่ไหมเนี่ยทำไมมันดูยิ่งใหญ่อย่างเลย ดูยิ่งใหญ่มาก มีชีสด้วยนะ มีชีสด้วย ชีส กระโดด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  เอ๊ะกระโดด กระโดด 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 ชีแล้วก็ กระโดด จะถึงเป้า <laughs> จะถึงเป้าวะ โอ้คิดถึงว่ะนึกว่าจะไม่ถึงซะละ โอ้เสียดาย ชีสชีสเดอะแฟตหมดละ ชีสเดอะแฟต ชีสแฟต ชีสแฟตเหรอ มีพ่วงด้วยขุดขุดขุดลง โอเคขุดลงเรียบร้อย โอ้ map นี้นี่ดู มันดูแบบลึกลับว่ะ เนี่ยค่อยๆกระโดดไปฮะ ค่อยๆกระโดดไปครับโอเค ไปครับ โอเคฮะไปฮะ โอเคง่ายอยู่ โอเคเอา เฮ้ยมาพลาดได้กับจุดเล็กๆไอ้เหี้ย โอเคค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปโอเคผ่านไปได้แล้ว พบอะไรบางอย่างที่จะทำให้เราแผนการทำงานเราเป็นช่างแม่งอะ อ๋อกูรู้แล้วต้องทำไง กูรู้แล้วกูต้องเอาชีสชีสทิ้งนี่ ไปวางบนนี้ใช่ไหมเอาง่ายอยู่ puzzle puzzle ก็โคตรง่ายเลย puzzle ง่ายจัด อืมแล้วก็กดที่นี่ใช่ไหม โอเคกดกดมันไป กดมันไปครับ โอเค ไปฮะไปฮะ ค่อยๆกระโดดไปนะครับผม อุ้ยเกือบตก เกือบตกเลย โอเคครับโอเค มีโหมีกระป๋องหนามด้วย โอ้ยผ่านมาได้แล้วเว้ย โอ้โหง่ายจัด โอเคค่อยๆไป อย่าตกลงไปข้างล่างก็พอเดี๋ยวแม่งชิบหาย กูว่าแล้วเหี้ยชิบหายจริงด้วย อ้ายชิบหายจริงด้วยไอ้สัตว์ โอเคค่อยๆเดินไป ค่อยๆไป เอ้ยกว่าจะผ่านมาได้แต่ละด่านนี่ลำบากยากเย็นมากเลยนะเนี่ย ขึ้นไป โอเคฮะ โอเค มีสลิง โอ้โห มันดูสวยงามอยู่เนี่ยทำแบบมาได้ดีเลยคนสร้างนี่โคตรขยันเลย ขยันชิบหาย โอเค ไปครับผมไปต่อ โอ้มีกระดูกด้วยกระดูกใครวะ อันนี้มันกระดูกไอ้ตู่ป่ะ ไอ้ล้อเล่นนะครับผม ชื่อตู่ก็คือเป็นหมานะครับผมเป็นหมาบ้านผมเองนะชื่อชื่อตู่นะฮะแต่ว่าไม่ไม่ใช่ตู่นายกนะแล้วสาวมันล้มได้ยังไงเนี่ย โอ้อยู่ดีๆสาวล้มเฉยเลย อะไรครับเนี่ย โอเคกูรู้อะ อ๋อมันต้องเล่นกระโดดกระโดดกระโดด อุ้ยเกือบตก อันนี้คือบอสใช่ปะ เอาไอ้เหี้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ บอสมันจะตายอยู่แล้ว บอสมันจะตายอยู่แล้ว โอเค โอเคตาย ยูฮู ลงมาไหนวะเนี่ย ลงมาไหน เอาผ่านแล้วเหรอแค่นี้เองเหรอ ง่ายจังวะ โคตรง่ายเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตาม ช่องผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ